ถ้าคิดถึงรถนอกกระแสให้คิดถึงร้านอาร์ม ยู ที ซี ซี อย่างเราสู้ทีอ่ะโอ้โห ชึ่งเดียวโอ้โห ของแท้ <laughs> ของแท้เฉย สวัสดีครับพบกับร้านอาร์ม ยู ที ซี อีกแล้วนะครับผมวันนี้ทางร้านจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า KAWASAKI Ninja สามร้อย สองสูบ สามร้อยซีซี ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า ตัวนี้เป็นตัวครบรอบ สามสิบ ปีนะสียังหล่อเลยมาดูกันเลยครับคันนี้มีของแต่งอะไรยังไงบ้างคันนี้ทะเบียนขอแจ้งก่อนนะครับทะเบียนขาดเกินแต่เล่มชุดโอนครบสามารถจดทะเบียนใหม่ได้เลยนี่มาดูของแต่งคร่าวๆกันครับก็จะมีชิวชิวดำหน้านะกระจงกระจกยังไม่มีรอยเลยนี่ยางเยิงใหม่ตึกเลยอ่ะโหยางใหม่จริงอันนี้ยางอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยยางเราสู้ทีอ่ะโอ้โห บอกเลยว่าความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งโหยางใหม่ ลึกปึ๊กเลยนะรอเลยต่อมาเป็นท่อครับท่อแต่งสำเนา Akrapovic พร้อม slip-on เลยรอเลยโอ้ยยางเราสู้ทีหน้าหลังเลยนะนี่ท้ายสั้นไฟเลี้ยวโอ้มิติรถดูดีเลยอะมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับฝั่งซ้ายนี่ตำหนิมีนิดนึงนะน่าจะมีรอยแปะมานี่นะนี่เราต้องรายงานตรงๆเพราะลูกค้าบางคนไม่ได้มาที่ร้านเราอะเราไม่มีหมกไม่มีอะไรหรอกพี่นี่มีตำหนินิดนึงนะต้องเข้าใจตรงกันนี่ตรงนี้เห็นนะตรงนั้นปกติเลยครับ stopper ยังแจ่ม โซ่เซอร์ยังลึกอยู่เลยนะยางนี่ลึกจัดเลยโซ่เซอร์ไม่มีแหลมมา พอรถร้านเราอะไรนะ service แล้วน้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่แต่ตรง concept ร้านนี่มาดูเลย concept ร้านของเราคือรถดีต้องไม่มีน้ำมัน <laughs> รถร้านนี้ไม่มีน้ำมันอีกแล้ว อันนี้เป็น เอ บี เอส ด้วยแล้วก็น้ำมันไม่มีด้วยนี่ <laughs> เลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวจะทำการสตาร์ทกันเลย ชึ่งเดียวโอ้โห แต่คันนี้ขนาดท่อสำเนานะแล้วฟังเสียงดิ หุ้ยของแท้ <laughs> ของแท้เฉย มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างนะครับผม นี่ สูงต่ำต่อไฟ ซ้าย ขวาแต่โอ้โหแจ่มจัน ไฟหลังเป็นไงเป็นไงไฟเบรก โอ้แจ่มแจ่ม ขออนุญาตดับเครื่อง ผมถือว่าขาสามร้อยเป็นอีกหนึ่งของการเริ่มต้นเลยนะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปคล่องตัวด้วยขาเขิดถึงสำหรับชายไทยอยู่แล้วสำหรับเจ้า KAWASAKI Ninja สามร้อย ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า ตัวครบรอบ สามสิบ ปีนินจาคันนี้ทะเบียนโอนภาษีขาดเกินนะผมแจ้งนี้ก่อนขาดเกินขาดเกินทำไงลูกพี่ขาดเกินทำไงครับพี่ชาย <laughs> ขาดเกินสามารถขอจดทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนการโอนทั่วไปมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อยก็เสียภาษีย้อนหลังไปประมาณนี้ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย เท่านั้นโอ้โหแล้วงามขนาดนี้โอ้โหบอกเลยอย่างที่พี่โบครับบอก <laughs> ถ้าคิดถึงรถนอกกระแสนะต้องคิดถึงร้าน ARM UTCC เท่านั้นโอ้โหมาดูตัวจริงกันได้นะเราอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดพันท้ายนรสิงห์ช่างบอกอีอีพี่มันก็ถ่ายคลิปจนเบอร์มาแล้วลืมบอกเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า แต่อยากให้มาดูตัวจริงโทรไม่ได้ feel อะเข้ามาดูตัวจริงมาลองขับกันดูถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนตับแต่ตามมาตาย <laughs> อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็เสียงเพี้ยนเฉยไลค์แชร์ subscribe ให้ อาร์ม ยู ที ซี ด้วยครับร้านเล็ก service ใหญ่เช่นเคย ขอบคุณครับสวัสดีครับ